สวัสดีค่ะป้าเก๋พาเที่ยวคลิปนี้นะคะ 2 วัน 1 คืนกับจังหวัดระนองแล้วก็ชุมพรค่ะป้าเก๋ไปเที่ยวมาช่วงประมาณต้นเดือนกรกฎาคมปี 2568 นี้เองค่ะ ไปเที่ยวกันเลยค่ะ
ทางเข้าว่า ระวังสัตว์ป่าข้ามถนนมีด้วยเหรอ
ลิงไง ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นจุดชมวิวเขาค้อม้า
โอ้ยมีกวางนะครับเขาบอก
เราก็มาตามรอยของ Ice Bank Diary ค่ะ อันนี้ซื้อบัตรมาแล้ว โอ้ยอากาศดีมากเลยอะ
ตกพอดี ฝนหยุดให้ไปท่องเที่ยว 5 นาทีเดี๋ยวตกใหม่
แล้วถ้ามีรถลงมาจะสวนยังไง
ไม่ทางลงน่าจะอีกทาง
จริงเหรอ
ไม่ได้ขึ้นลงทางเดียวกัน
เราก็มั่นใจมากเลยนะ ว่าไฟเราจะเพียงพอ
32อุ้ยสบาย
อยู่ด้วยความลุ้นนะคะ 32% เนื่องจากว่าเมื่อกี้เราแวะที่กระบุรี
สบาย
แต่ว่าฝนตกหนักแล้วก็หัวชาร์จไฟคือไฟดับที่ปั๊ม หัวชาร์จก็เลยดับไปด้วย เชื่อมต่อไม่ได้ก็เลยอดชาร์จแม่ใช้ชีวิตลุ้นเอาค่ะ อย่างนี้ก็ขออุทยานเขาขอชาร์จต่อ
ไฟฟ้าสามารถคลานได้แบบ
โอ้
ไม่มีกำลังย่อหย่อน
<laughs>
คลานตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมมาเลยไม่มีถอยหลัง
ลาดชันมากอะ
โอ้ยขึ้นเขา เขาค้อเขาไอ้นั่นชันกว่านี้อีกเขาอะไรวะ ที่ขึ้นเขาค้อต่อจากเขาค้ออะไร
เอออะไรที่ภูทับเบิก
ภูทับเบิกกับชันโอ้นกเหยี่ยวนกเหยี่ยวนกเหยี่ยว
คนไปกัน เราก็เข้าสู่ธรรมชาติค่ะ
วันนี้แถวนี้นะเราจะยึดกันสองคนแล้วไม่มีใครมา
แล้วทุกคนถึงแล้ว
มีห้องน้ำ
อ่ะเหมือนตอน14
โอ้
ตอนที่ฉันมีแฟนคนแร
เอาป้ายเลยจอดหน้าป้ายเลย
ก เฮ้ยโรแมนติกมากเลยอ่ะ แฟนพามาเที่ยว ไว้แปลกๆคนความโชคดีของเราที่จะได้มาจุดชมวิว ตอนที่ระยะทางที่ตอนที่มานี่ฝนตกหนักมาก แต่พอขึ้นมาทางนี้ โอ้ยสวยอ่ะ ฝั่งนู้นเขาจะเป็นพม่าเหรอคะ ใช่ไหม
อืม
บินกะลาบา มานี่นะคะก็คือ คุณไอซ์กับคุณแบงค์เขาบอกว่าห้องน้ำยังหรูว้ายนี่แฉะพื้นแฉะ เดี๋ยวเราจะไปชมห้องน้ำกันค่ะ ว่าอย่างหรูขนาดไหน อ่ะ ขอเดินลงไปชมห้องน้ำก่อนนะคะ ปื๊ด อุ๊ย อุ๊ย ชันจัง อ๋อเขามีทางบันไดลง นี่ค่ะทุกคน ห้องน้ำ เข้ามาค่ะ เข้ามา เข้ามาค่ะ แล้วก็นั่งทำภารกิจตรงนี้ค่ะ แล้วก็ชมวิวค่ะ เธอ <laughs> ยังกับโรงแรมหรู โอ้ สวยมาก ขอมองด้วยตาเปล่านิดนึงนะคะ โอ้ย สวยอะ แล้วก็ห้องน้ำสุขภัณฑ์ นี่จ้าเอ อ๋อ สุขภัณฑ์ดีเยี่ยม เอ้ย เอ้ย เนี่ยค่ะ แล้วก็ ค่าเข้าเมื่อกี้ก็คนละ 2 คนนะคะ แล้วก็รถ 1 คัน ทั้งหมด 70 บาทค่ะ สวย ใช่
ไม่มีคู่แข่ง
ใครแวะมาแถวภาคใต้มาจังหวัดระนองนะคะ ก็แวะเข้ามาชมค่ะ ไม่ไกลเลยค่ะ จากถนนใหญ่ถนนหลักเข้ามาแค่ประมาณ 3 กิโลเมตรเองนะคะ
ห้องน้ำเขาเปิดเอาไปฉี่แล้วหน่อย
ห้องน้ำเปิดค่ะ ใช้บริการได้เลยค่ะ
แม่บอกแล้วแดดมาแล้ว โอ้โหมันฉลาดนะเนี่ย มันใช้เนี่ยแม่ ใช้แสงอาทิตย์
ใช่ใช่
โอ้มีท่าเรืออยู่เนี่ยนะท่าเรือตรงนี้
เก็บภาพสักนิดก่อนลงจากเขานะคะ จากเขาคอม้าลงจากเขาคอม้ามาแป๊บหนึ่งนะคะ ประมาณ 2 กิโลก็จะเจอน้ำตกบุญญาปานค่ะ แต่วันนี้ป้าเก๋เคยเข้าไปแล้ว ก็ไม่เข้าแล้วค่ะโน น้ำตกก็เสียงดังเลยนะ สวยอยู่ค่ะ ถ้าขึ้นไปดูชมวิวที่จุดเขาคอม้าที่ชำระเงินแล้วเนี่ย เจ้าหน้าที่บอกว่าเอาบัตรมาเข้าที่น้ำตกนี้ได้นะคะ ไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มค่ะ
4 กิโลเมตร
ใส่ผัก นานๆซื้อทีแต่อันเนี้ยเอาไปกุ้งหวานสองอันนะ กุ้งหวานสองอันกะปิสองอันโอเคปู
สองอันค่ะ ก็ ก่อนกลับเพิ่งมาวันแรกเราก็ช็อปเลยค่ะ
ปูกรอบปูกรอบ
ช็อปกะปิ ร้านวัชรี
น้ำพริกแซลมอนโอ้มีน้ำพริกแซลมอนเนี่ย
<laughs>
แต่ว่าพวกน้ำพริกแมงคุมพวงแพง
รังนกก็มี
กินซ่าๆอยู่50 บาท พอแล้ว
ร้านเขาจะอยู่ตรงข้ามกับน้ำตกหงาวเลยค่ะ
ไม่เห็น เออนี่ถือว่าฮะ ถือว่าหอยสดนะเนี่ยมันหวาน
อืมยังไม่ได้ชิมนะ
หอยจับตีนหวานเลยอ่ะ คือถ้าไม่สดมันจะจืด ต้องหอยสะดุ้ง หินในหอยไหนวะหอยจับตีนแล้วหอยนางรม
อืมอร่อย
เนี่ย
อืม
นี่เป็นไฟนะ
ค่ะ
ไฟ
อุ้ยสวย
มันปรับสีได้
โรแมนติกมาก
ปรับสีได้
ค่ะ อืม
ถ้าปิดก็กดแช่ไว้เลยตัวนี้สวิง
ค่ะ อ่า โอเค
อันนี้ เราเปิดน้ำตัวนี้ดึงออกมาได้นะครับ
อืม
ตัวนี้ก็เปิด ตัวนี้จะเป็นน้ำร้อนตัวที่สองน้ำร้อน
ค่ะ ค่ะ
ตัวแรกเป็นน้ำเย็น
ค่ะ
ตัวนี้ถ้าตัวนี้ถ้าบิดอีกทางมันจะเป็นฝักบัว
อืมแต่น้ำนี่ก็คือมาจากน้ำแร่น้ำพุร้อนโอเคแต่ผ่านตัวกรองของโรงแรมอีกทีนึง อ่า
ลองมือตบอะระวังกระดูกนี่นะเตา เอาข้างคุณนะ
คือโรงแรมทันสมัยมากอะปุ่ม Do not disturb make up room แอร์
ขาวจับในธรรมชาตินี่ก็ไม่แห้งไม่ใช่ไข่ยักษ์
อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร อันนี้น่าจะเป็นนาฬิกาปลุก มีไฟให้ ปลั๊กเขาก็มี USB ให้ต่อชาร์จโทรศัพท์ชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้าได้ มี coffee counter มีกาแฟ ห้องน้ำก็จะมีไดร์เป่าผมค่ะ มีอุปกรณ์ นี่ คืนนี้ good night พักผ่อนก่อนนะคะ breakfast กันที่โรงแรม การยาภา คือเป็น private มากเลยไม่มีนักท่องเที่ยวมาเลยค่ะ แต่ว่าอากาศดีมาก
พ่อป้าตอนนี้พี่จิม
ได้แล้ว
วิ่งไปทำงานแล้ว ตกอีกทีเที่ยง
กะเพราไก่ทุกที่กะเพราหมูทุกที่
อืม
ตั้งกันมา ก็ป้องกันมันตกขึ้น
ที่เราไปนั่งนั่งตรงไหน
นี่ตรง ไหนก็ สองเราก็ได้หมด
กาแฟสด อันนี้ โอ้ยนี่ก็เรียกหาดอะไร
ครับพาราดอน
ไฟ
ถ่ายต้องถ่ายรูปนี้
It's never the same. I guess I kinda like the way you don't know the pain. Now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down.
อะไรแล้วแหละ
ก็คล้ายๆกับไอ้เขานั่นแหละ
ที่นี่ชุมพร อ๋อ
ปากน้ำชุมพรก็ได้เป็นตำบลนะเนี่ย ไม่ใช่อำเภอไม่ได้
ที่จอดเรือประมง
ยังนึกว่าเขาแล้วเขาไปรบกันมีเรือลำขนาดนี้
จบทริปแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ